ก็ในทางในเลือกเปลี่ยน PickUp สำหรับ BLUES JAZZ เนี่ยครับ เออ เปลี่ยน PickUp เหรอ อืม คือ PickUp อ่ะคือจริงๆมันเป็นเรื่องที่พูดมาหลายรอบแล้วมันคงต้องพูดกันต่อไปว่า เปลี่ยน PickUp อ่ะมันคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเสียงที่เราต้องการเนี่ยมันคือมันคือเสียง PickUp จริงหรอ นึกออกไหมเสียง PickUp จริงหรอ อ่า เออ คือคือ อย่างอย่างสมมติเสียงเสียงเสียงเพลงเนี่ยมันก็จะประกอบด้วย โทนใช่ไหมโทนโทนของมันโทนเสียงสมมติเสียงเสียงกีตาร์เนี่ยโทนโทนเสียง โทนเสียงมันก็จะส่งผลต่ออ่า มันจะไม่ใช่ทุ้งกลางทุ้งกลางแหลมอย่างเดียวมันคือการ run ของโน้ตด้วย run ได้เร็ว เปลี่ยนโน้ตแล้วก็ชาก หรืออุ้ยอ้ายทึบๆนุ่มนวลนุ่มๆ หรืออะไรเงี้ยมัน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 คือโทนทั้งหมดแต่ว่าทีนี้ไอ้โทนสมมติสมมติเราต้องการสมมติเราเล่นแจ๊สเงี้ยเราต้องการโทนที่มัน mellow เนี่ย จริงๆมันอาจจะถูกผสมจาก PickUp ที่สว่าง แล้ว บวกกับเทคนิคการเล่นที่ที่ทึบ รวมกันเป็น mellow ถูกไหมสองอัน รวมกันเป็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 น mellow tone นั้น หรืออาจจะเกิดจาก PickUp ที่ทึบ
เติมเหล้ากูต้องฟังต่อ
กับการเล่นที่สว่าง แล้วก็เป็น mellow tone อ่ามันมันคือตรงลักษณะตรงนี้ด้วยฉะนั้นเนี่ยการที่เปลี่ยน คือมันก็ต้องดูรายละเอียดรายละเอียดอื่นนะว่ากีตาร์เราเป็นแบบไหนแล้วโทนโทนที่เราต้องการอันดับแรกโทนที่เราต้องการเป็นโทนแบบไหนก่อน อ่าอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเราเล่นแจ๊สเราชอบเวส มอนโกเมอรี่มากแต่เรามี Strat เนี่ย เปลี่ยน PickUp ช่วยอะไรไม่ได้ อ่า ใช่ไหมหรือถ้าเราต้องการอ่า อ่า ถ้าเราต้องการสมมติเราเล่นบลูส์เนี่ยเราต้องการโทนแบบไหน ถ้าเราเล่น Strat เราเลยอยากได้โทนที่มันแบบแบบเท็กซัสเงี้ยแบบสตีวีเรย์จิมมี่วอนเงี้ยแล้วเปลี่ยน PickUp มันไม่ช่วยอะไรถ้าเราไม่มี super reverb นึกออกไหมมันมันคือมันคือลักษณะอย่างเงี้ยหรือเราไม่ได้มี การปรับ amp หรือว่า break up amp แบบที่เขาเล่นเนี่ย ใช่ไหมมันก็จะช่วยอีกช่วยอีกคือเสียงที่เราต้องการมาจากไหนกันแน่อันนี้เราต้องพิจารณาให้ดี นะฉะนั้นเนี่ยพอเราพิจารณาแล้วเนี่ยการเปลี่ยน PickUp เนี่ยมันมันแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ อ่าอันนี้คือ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 ข้อเท็จจริงที่ถ้าเราลองทำตรงอื่นดูแล้วเนี่ยบางที การเปลี่ยน PickUp มันไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่อย่างการ set up เนี่ยก็ช่วยได้เรื่องโทนอะไรเงี้ย ว่าจะให้เป็นออกทางลักษณะไหนฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ยณณถึงปัจจุบันเล่นกีตาร์มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย เปลี่ยน PickUp ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ PickUp เนี่ย อ่าไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่แต่ถามว่าช่วยไหมช่วย แต่ว่าไอ้โจทย์ที่เราอยากได้มัก มันมักจะไม่ค่อยอยู่ใน PickUp เท่าไหร่ ลักษณะอย่างเงี้ย